ประกาศยกเลิกการเลื่อนขั้นเงินเดือนแบบขั้น เป็นการเลื่อนแบบร้อยละของพนักงานส่วนท้องถิ่น สวัสดีทุกท่านนะครับ ในรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ เนื่องจากว่าคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาได้ออกประกาศนะครับ เป็นเรื่องของการกำหนดมาตรฐานกลาง การบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นฉบับที่ 21 นะซึ่งในรายละเอียดเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการยกเลิกเกี่ยวกับการเลื่อนเงินเดือนแบบขั้นนะเดิมปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบการเลื่อนแบบเป็นขั้นนะครับ แล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นการเลื่อนแบบร้อยละของพนักงานส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบจ.อบต.เทศบาลเมืองพัทยาก็ตามนะครับ ซึ่งประกาศฉบับนี้เนี่ยเขาลงประกาศวันที่ 30 ธันวาคม 2568 นะครับ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2569 แล้วก็จะมีผลตั้งแต่ 10 มกราคมนะครับ ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปก็คือตั้งแต่ 10 มกราคม 2569 นะครับ โดยมีการเปลี่ยนการเลื่อนขั้นเงินการเลื่อนเงินเดือนเนี่ยแบบเป็นขั้นมาเป็นแบบร้อยละตามโครงสร้างอัตราเงินเดือนบัญชี 6 นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในประกาศกันนะครับ ในรายละเอียดของประกาศฉบับนี้นะครับ ก็คือ ชื่อว่าประกาศคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น เรื่องกำหนดมาตรฐานกลางการบริหารงานบุคคลท้องถิ่นฉบับที่ 21 ในข้อ 3 เนี่ย ในบรรดาประกาศคณะกรรมการ มาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่เดิมเนี่ยที่ใช้คำว่าขั้นเงินเดือนเนี่ยให้เปลี่ยนไปใช้คำว่าเงินเดือนแทนนะครับ แล้วก็ให้ยกเลิกโครงสร้างบัญชีอัตราเงินเดือนพนักงานท้องถิ่นบัญชี 5 ท้ายประกาศ เรื่องมาตรฐานกลางการบริหารงานบุคคลท้องถิ่นลงวันที่ 25 มิถุนายน 2544 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดย ประกาศฉบับที่ 9 ลงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2558 และก็ให้ใช้โครงสร้างบัญชีอัตราเงินเดือนพนักงานท้องถิ่นบัญชี 6 ท้ายประกาศฉบับนี้แทนนะครับ ก็ให้ยกเลิกของเดิม และให้ใช้บัญชี 6 แนบท้ายประกาศฉบับนี้นะครับ โดยให้ปรับอัตราเงินเดือนของพนักงานท้องถิ่นที่ได้รับอยู่เดิมเนี่ยเข้าสู่โครงสร้างบัญชีอัตราเงินเดือนพนักงานส่วนท้องถิ่นบัญชี 6 แล้วก็ในข้อ 18 เนี่ยเขาให้ยกเลิกนะครับ โดย แก้ไขใหม่ก็คือว่าการเลื่อนเงินเดือนพนักงานส่วนท้องถิ่นเนี่ยให้ผู้บริหารท้องถิ่นพิจารณาโดยคำนึงถึงคุณภาพ ปริมาณงาน ประสิทธิภาพ ประสิทธิผลของงานที่ได้ปฏิบัติมา ความสามารถ ความอุตสาหะในการปฏิบัติงาน ความมีคุณธรรมและจริยธรรม ตลอดจนการรักษาวินัยที่เหมาะสมกับการเป็นพนักงานส่วนท้องถิ่น ตามมาตรฐานทั่วไปที่คณะกรรมการกลางข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นกำหนดนะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับช่วงเงินเดือนและฐานในการคำนวณเพื่อเลื่อนขั้นเงินเดือนในแต่ละ ประเภทตำแหน่งและระดับ ตามวรรคหนึ่งเนี่ยนะครับรวมถึงหลักเกณฑ์และวิธีการในการเลื่อนเงินเดือนตลอดจนขั้นตอนและรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการเลื่อนเงินเดือนแบบร้อยละเนี่ยก็ให้เป็นไปตามมาตรฐานทั่วไปที่คณะกรรมการกลางข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นในแต่ละประเภทนะเขาก็จะออก ประกาศออกมานะครับตามที่เขากำหนดนะครับ ในการกำหนดมาตรฐานทั่วไปของคณะกรรมการกลางข้าราชการหรือพนักงานท้องถิ่นเนี่ยก็ให้คำนึงถึงความเหมาะสมความเป็นธรรมเปิดเผยโปร่งใส พิจารณาผลการปฏิบัติงานที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดจำนวนบุคลากร ที่แตกต่างกันรวมถึงหลักเกณฑ์และก็วิธีการตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ ข้อ6เนี่ย พนักงานส่วนท้องถิ่นผู้ใดมีสิทธิ์ได้รับการปรับหรือว่าเลื่อนเงินเดือนภายหลังจากประกาศฉบับนี้ใช้บังคับ แต่มีผลย้อนหลังไปก่อนประกาศนี้ใช้บังคับให้ใช้โครงสร้างบัญชีอัตราเงินเดือนพนักงานส่วนท้องถิ่นณวันที่มีสิทธิ์ดังกล่าว นะครับ ทีนี้ เรามาดู ต่อมานะครับในข้อที่7นิดนึงนะครับก็คือข้อความใน4ข้อ4และก็ข้อ5ให้มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่คณะกรรมการกลางข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นประกาศใช้มาตรฐานทั่วไปนะครับ ข้อ4กับข้อ5นะครับที่เราพูดถึงในตอนต้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีผลต่อเมื่อเขามีการ ใช้บังคับวันตามที่คณะกรรมการกลางข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นแต่ละประเภทเนี่ยเขาได้จะได้ออกประกาศออกมานะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้าง บัญชี6นะครับบัญชี6โครงสร้างบัญชีอัตราเงินเดือนพนักงานส่วนท้องถิ่นที่กำหนดมาใหม่โดยให้ใช้โครงสร้างนี้นะครับตำแหน่งแรกเนี่ยก็คือตำแหน่งประเภทบริหารท้องถิ่น บริหารท้องถิ่นเขาก็กำหนดไว้มีทั้งระดับต้นระดับกลางระดับสูงนะครับขั้นต่ำและขั้นสูงระดับต้นเนี่ยขั้นต่ำ 15,850 บาทขั้นสูง 51,140 บริหารท้องถิ่นระดับกลางขั้นต่ำ 22,700 ขั้นสูง 68,640 ขั้นสูง 25,770 ขั้นสูง 80,450 ต่อมาเรามาดูประเภทอำนวยการท้องถิ่น อำนวยการท้องถิ่นเนี่ยกำหนดเป็นต้นกลางสูงเช่นเดียวกันนะครับ ในระดับต้นเนี่ย 15,430 สูง 50,170 กลาง 22,140 สูง 67,560 สูง 25,080 บาทในขั้นสูง 78,020 บาท ต่อมาประเภทวิชาการนะครับ ประเภทวิชาการเนี่ยก็มีระดับปฏิบัติการชำนาญการชำนาญการพิเศษ เชี่ยวชาญ เรามาเริ่มที่ปฏิบัติการนะครับ ปฏิบัติการขั้นต่ำ 9,740 ขั้นสูง 30,020 บาท ชำนาญการขั้นต่ำ 15,050 บาท ขั้นสูง 49,480 ชำนาญการพิเศษขั้นต่ำ 21,550 ขั้นสูง 66,490 เชี่ยวชาญขั้นต่ำ 24,400 ขั้นสูง 77,380 บาทนะครับ ต่อมาตำแหน่งประเภททั่วไปก็จะมีปฏิบัติงานชำนาญงานอาวุโส ปฏิบัติงานเนี่ยขั้นต่ำ 8,750 ขั้นสูง 25,020 ชำนาญงานขั้นต่ำ 13,470 ขั้นสูง 40,900 อาวุโสขั้นต่ำ 18,010 บาท ขั้นสูง 54,090 บาท นี่คือในส่วนของโครงสร้างบัญชีอัตราเงินเดือนพนักงานส่วนท้องถิ่นบัญชี 6 ซึ่งตรงนี้นะครับเราต้องรอคณะกรรมการกลางพนักงานท้องถิ่นในแต่ละประเภทเนี่ยเขาจะออกประกาศหลักเกณฑ์ตรงนี้รวมถึงแนวทางวิธีการปฏิบัติออกมาก่อนนะครับ จึงจะนำไปใช้กับแต่ละท้องถิ่นนะครับ